ยังมีประเด็นให้ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับประเด็นของสีกากอฟสาวผู้พิฆาตพระชั้นผู้ใหญ่มากมายหลังมีสัมพันธ์ฉันชู้สาวพร้อมด้วยหลักฐานเด็ดไม่ว่าจะเป็นรูป 80,000 รูปและคลิปลับกว่า 5,000 คลิป ล่าสุดมีรายงานด้วยนะครับว่าจากการตรวจสอบพระที่ปรากฏอยู่ในภาพแล้วก็คลิปที่พัวพันเชิงชู้สาวกับสีกากอฟรวมทั้งแชทข้อความต่างๆโดยพบพระที่มีส่วนพัวพันเกี่ยวข้องกับกรณีนี้เกินกว่า10รูปแล้วแต่ยังไม่ถึง20รูปซึ่งบางกรณีเป็นเพียงแค่เส้นทางการเงินเชื่อมโยงไปถึงแต่ยังไม่ยืนยันในเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวซึ่งจะเป็นเงินทำบุญหรือว่าเป็นเงินให้กันส่วนตัวนั้นก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปโดยเฉพาะรายการเดินบัญชีหรือว่า statement ของบรรดาพระชั้นผู้ใหญ่ที่ลาสิกขาไปแล้วพบว่ามีเส้นเงินเชื่อมโยงถึงมีตั้งแต่จำนวนน้อยและเป็นจำนวนเงินมากถึงเลข7หลักอีกด้วยนอกจากนี้นะครับยังมีรายงานว่าพระที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ฉาวดังกล่าวเพิ่มมาอีก5วัดครับได้แก่พระจากวัดในพื้นที่จังหวัดพิจิตร2แห่งจังหวัดเพชรบูรณ์ขอนแก่นและสมุทรสาครจังหวัดละ1แห่งโดยพระที่เกี่ยวข้องมีทั้งระดับตำแหน่งเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสยันผู้ช่วยเจ้าอาวาสระดับสมณศักดิ์สูงสุดคือชั้นเทพแต่ข้อมูลดังกล่าวยังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียดรายงานข่าวแจ้งด้วยนะครับว่าสำหรับประเด็นที่มีการกล่าวอ้างว่ามีพระรูปต่างๆทยอยลาสิกขาเพราะเข้าไปพัวพันกับคดีนั้นทางตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมและตรวจสอบข้อมูลเชื่อว่าพระบางรูปที่เคยมีสัมพันธ์กับสีกากออาจไม่มีคลิปเพียงแต่พอเห็นข่าวก็เลยร้อนตัวต้องชิงลาสิกขาไปก่อนเนื่องจากพฤติการของสีกากรนั้นหากพระรูปไหนที่ไม่ได้รู้สึกรักหรือชอบก็จะใช้โทรศัพท์ถ่ายคลิปพร้อมพูดจาให้มีเสียงตัวเองเข้าไปในคลิปหรือในตอนนั้นหรือในขณะที่ต่างฝ่ายต่างโป๊เปื่อยหวังจะนำคลิปเอาไว้แบล็กเมลแต่หากรูปไหนที่รู้สึกรักและชอบจริงๆก็จะไม่ถ่ายคลิปมีบางกรณีที่ถ่ายคลิปเอาไว้เพราะรู้สึกรักเป็นการส่วนตัวส่วนแนวทางการสืบสวนสอบสวนของตำรวจจะแบ่งพระที่พัวพันกับสีกากอออกเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มที่มีทั้งคลิปภาพและมีเส้นเงินถึงส่วนอีกกลุ่มคือไม่มีคลิปแต่มีเส้นเงินซึ่งพระที่ลาสิกขาไปแล้วทุกรายต้องมีการเรียกตัวมาสอบสวนทั้งหมดว่าที่ผ่านมาใช้เงินส่วนตัวหรือเงินวัดที่โอนไปให้กับสีกากอทั้งนี้มีรายงานด้วยนะครับว่าสำหรับกระแสข่าวที่มีการพาดพิงว่าทางเจ้าวาดวัดสัมมาชัญญาวาสแขวงบางชันเขตคลองสามวามีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีนี้ด้วยเบื้องต้นจากข้อมูลพบว่าไม่อยู่ในรายชื่อของพระที่มีส่วนพัวพันโดยตรงและยังไม่ปรากฏคลิปพัวพันกับสีกากอแต่ทางตำรวจก็พบเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงระหว่างเจ้าอาวาสกับสีกากอ ซึ่งอาจจะเป็นการพูดคุยเพื่อขอความเมตตาของเงินจากเจ้าอาวาสเท่านั้นซึ่งกรณีนี้ถือว่าไม่มีความผิดแต่น่าจะเข้าข่ายพูดหลอกของเงินพระเท่านั้นซึ่งเชื่อว่าน่าจะมีกรณีลักษณะคล้ายคลึงกันกับพระสงฆ์อีกหลายรูปเพราะสีกากอมักจะไปพูดเพื่อขอเงินพระรูปหนึ่งโดยอ้างว่าพระอีกรูปที่เคยช่วยเหลือดูแลไม่ให้เงินอีกแล้วคล้ายกับการออดอ้อนขอเงินมากกว่าสำหรับกรณีของวัดชูจิตธรรมารามนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาข้อมูลพบว่าไม่มีคลิปการมีเพศสัมพันธ์แต่พบแชทข้อความลักษณะเชิงชู้สาวเช่นใช้คำว่าพ่อขาแม่ขาผัวขาซึ่งถือว่าเป็นการพูดคุยที่มันไม่เหมาะสมอีกด้วยส่วนรายของพระเทพประวรเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสกับทิดแย้มอดีตเจ้าวาดวัดไร่ขิงนั้นมีรายงานว่าทั้งสองมีความสัมพันธ์เป็นพี่น้องต่างมารดากันจริงตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าทั้งสองมีเส้นเงินพัวพันกันหรือไม่อย่างไรก็ตามข้อมูลที่แน่ชัดคือพระเทพประวรเมธีนั้นมีคลิปและแชทสนทนาเชิงชู้สาวกับสีกากอจริงโดยทั้งสองคบหากันได้2 ปีแม้จะไม่มีคลิปที่มีเพศสัมพันธ์กันแต่ถือเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมรวมทั้งยังมีเส้นทางการเงินถึงกันด้วยยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นเงินของวัดหรือเงินส่วนตัวโดยมีรายงานด้วยนะครับว่าทิดแย้มนั้นเคยเตือนพระเทพประวรเมธีด้วยว่าอย่าเข้าไปยุ่งกับสีกากอเชื่อว่าอาจรู้จักพฤติกรรมของสีการายนี้มาบ้างว่าเป็นอย่างไร ส่วนในรายของอดีตเจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉายนะครับพบว่าคบหากับสีกากอถึง2 ปีจนรู้ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยคบซ้อนมีโลกหลายใบจนถึงกับลงทุนมานอนเฝ้าฝ่ายหญิงเป็นเดือนแต่ฝ่ายหญิงก็ยังแอบออกจากบ้านเพื่อไปมีสัมพันธ์กับพระรูปอื่นๆอีกด้วย